Chevrolet นะครับ เทรลเบลเซอร์นะครับ ดอกกุญแจหายหมดนะครับ กุญแจรีโมทที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังกดใช้งานไม่ได้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเป็นการสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ครับ หลังจากสร้างดอกกุญแจขึ้นใหม่นะครับ ไขประตูไขสวิตช์สตาร์ท เรียบร้อยแล้วนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นกุญแจระบบ immobilizer นะครับ กุญแจที่อยู่ในมือผมดอกนี้นะครับ ยังไม่ได้ลงทะเบียนระบบ Immo นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะครับ เสียบกุญแจบิด on นะครับ ทีนี้มาสังเกตนะครับ ทางมุมจอขวานะครับ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจสีเหลืองนะครับ จะกระพริบนะครับ ถ้ากระพริบแบบนี้นะครับ สตาร์ทไม่ติดนะครับ สตาร์ทเงียบเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนระบบ immobilizer ระบบรีโมทนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาทดสอบให้ลูกค้าดูนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ หลังจากใช้เครื่องโปรแกรมนะครับ ลงทะเบียนกุญแจระบบ immobilizer ระบบรีโมทสมบูรณ์แล้วนะครับ เดี๋ยวทดสอบรีโมทก่อนนะครับ ล็อก เปิดนะครับทำงานปกตินะครับ ล็อก เปิดนะครับ ทดสอบสตาร์ทนะครับ เสียบกุญแจ สังเกตนะครับ ไฟรูปรถรูปแม่กุญแจสีเหลืองที่เคยกระพริบนะครับ ก็จะดับลงทันทีนะครับ ดับเรียบร้อยแบบนี้นะครับ สตาร์ทครับ สตาร์ทติดใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ ใช้รถ Chevrolet นะครับทำกุญแจรถหาย หรือต้องการทำกุญแจรีโมทเพิ่มนะครับ มีบริการทำถึงที่ถึงบ้านนะครับ ศูนย์ แปด สอง หก หนึ่ง หก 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 ห้า ห้า ช่างกุญแจไทยยินดีให้บริการนะครับ